ขอกราบสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาจับเจ้าบิลลิลิด้านะครับ อีกหนึ่งฟอร์มกันนะ <laughs> ส่วนตัวนี้ยังไม่มีเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับมีเจ้าเคโรมัสึนะครับแวะมาหานะครับ ขออนุญาตเก็บ candy เจ้าเคโรมัสึก่อนนะ เอาละครับวันนี้7นาฬิกา56นาทีแล้วนะครับ เมื่อวานนี้พยายามทำคลิปวิดีโอนะครับ จับเจ้า อะไรแล้วครับเนี่ยลืมชื่อนะ <laughs> เอาละครับรับไป6 candy กับ2 XL Candy ครับ651ครับแหม ได้ไป1ดาวได้ไป0ดาวนะ <laughs> เมื่อวานนี้จับเจ้านี่ครับครีมแกนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็พยายามทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมนะ <laughs> ผมก็ยังงงๆกับ <laughs> Galaxy นะครับ21 อยู่นะครับผม สองหน้าจอเนี่ยนะครับพอเวลาเราตีบอสแล้ว มันจะต้องกด 2 หน้าจอใช่ไหมครับ ปรากฏว่าคลิปวิดีโอที่ผมบันทึกนี่นะครับ มันก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็เลยเสียดายครับไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เมื่อวานนี้ใช้ไป 4 ID นะครับซัดเจ้าครีมแกนนี่ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ได้มาครับ โอ้ดูดีเลยครับ น่าจะ 80 85 87 ประมาณนี้นะตัวนี้เอาละครับ ก็ น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าไม่มี shiny ครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมรอบหลังนะครับเผื่อเจอเจ้าครีมแกนที่เป็น shiny นะ แต่ว่าตอนนี้ครับผมทำ quest นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ <laughs> เผื่อเจอ shiny นะ โอ้โหยังไม่มีนะครับผม ยังไม่มี shiny นะครับ ตอนนี้ก็ไปเปิดหาเนี่ยนะครับ เจ้าบิลลิลินด้านะใช่ไหม อีกหนึ่งฟอร์มนะครับที่เป็นตัวสีส้มนี่นะครับผมตอนนี้ผมทำ quest เสร็จแล้วนะครับผมใช้ ผลไม้ช่วยจับโปเกมอนนะครับ แล้วก็จับโปเกมอนกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยนะครับ ทั้งหมด3 quest นะครับผ่านเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเปิด quest ที่1ครับแหมเป็น <laughs> ลินดาธรรมดานะ ผมก็นึกว่าจะให้เป็นเจ้า สีส้มทั้งหมด3อันเลยนะ โอ้โห หลอกกันนี่ว่านะครับ โอ้โหอุตส่าห์เท้าความซะยืดยาวครับเอาละครับบิลลิด้าครับบิลลิลินด้าครับมา บิลลิลินด้ามาด้วยนะ <laughs> บิลิลิดามาโอ้โหชื่อนะครับผม แหมเจ้าโปเกบอลเนี่ยนะครับ นะเมื่อก่อนผมก็เรียกเจ้าโปเกบอลนี่เหมือนกันครับนี่ครับครีมแกนมาอีกแล้วครับ แต่ว่าไม่น่าจะมีเวลาตีนะครับตอนนี้ เอาละครับบิลลิลิด้ามาป่านะครับ ปรากฏตัวด้วยนะโอ้โหยาวเหยียดเลยครับผม <laughs> แจ้งให้ทราบนะโอ้โหบิลลิลินด้ามานะครับโอ้เอาละครับสำเนียงเขาพูดว่ายังไงล่ะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็อ่านตามภาษาไทยที่เขียนนี่แหละครับผม 422 ครับ แหม ยัง IV ไม่สวยเท่าไรเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวฟอร์มพิเศษนะเอาที่ เก็บโปเกมอนเต็มไปแล้วครับ ลบครับ ลบเลยครับ ลบหลายตัวเลยครับมาเอามาครับ แหมมาครับบิลลิด้า มาครับตัว ร่างธรรมดาอยู่นะยังไม่มีอีกฟอร์มหนึ่งอยู่นะครับแหม แล้วก็แปลกนะครับ 2-3 วันนี้ผมไปเสาเนี่ยไม่เจอมันเลยครับ <laughs> ไม่ได้จับเลยครับ โอ้โหไอเสาที่มันอยู่เนี่ยครับมันดันไม่ใกล้ผมนะ412นะลบไปเลยนะ โอ้โห นี่ครับมารอบนี้น่าจะใช่นะ quest งานวิจัยพิเศษนะครับใน quest สุดท้ายนะครับที่ผ่านมานี่ครับบิลลีลินด้ามาครับ <laughs> บิลลีลีดามา 419 นะโอ้โหอ้าวแล้วจะเอาสับปะรดมาให้ทำไมล่ะครับ candy บานเบอร์อยู่แล้วนะตัวนี้ <laughs> เอาละครับรู้สึกว่าเพื่อนๆในกลุ่มจะบอกว่ามันวิวัฒนาการร่างไม่ได้นะครับ EVO ไม่ได้นะก็จับเก็บไว้ในโปเกเด็กสวยๆอย่างนี้แหละครับ IV ICP ที่อัพก็น่าจะประมาณสัก 700-800 ได้แล้วมั้งครับเนี่ยหรืออาจจะพันกว่านะ โอ้โหรับไป3ดาวครับกับเจ้าบิลินิด้ามานะครับในฟอร์มที่เขาเรียกว่าฟอร์มอะไรก็ไม่รู้ครับผม <laughs> เป็นธาตุไฟฟ้ากับหญ้าเฉยเลยครับผมก็โอเคนะ น่ารักดีนะครับผมเก็บไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งวันหนึ่งมันอาจจะหายากก็ได้นะเจ้าตัวนี้นะ นะครับผมอาจจะมาแค่เป็นบางช่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ บิลลิด้ามาครับอีกหนึ่งฟอร์มครับในตัวสีส้มครับเรียกว่าฟอร์มอะไรไม่ทราบครับเพื่อนๆท่านไหนรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้8 นาฬิกาแล้วนะครับขออนุญาตไปทำงานทำการก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับผมขออภัยด้วยที่เมื่อวานไม่ได้ลงให้นะครับเซ็งจริงๆนะแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปหาเจ้าคริมแกนที่เป็น shiny ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ